สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง กำหนดลมหายใจ จางลั่วเฉินกำหมัดทั้งสองแน่นอย่างตำหนิตัวเองหากว่าตอนแรกเขาให้ฮวงเยียนเฉินฝึกฝนอยู่ในโลกของม้วนภาพ นางก็จะไม่ต้องมาเจอกับเรื่องอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นเขาคิดว่า หากว่าปิดตัวฝึกฝนตลอดไม่เป็นผลดีนักและหากว่าคุ้นเคยไปแล้วจะไม่สามารถเป็นผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงได้ มีแต่ต้องผ่านการต่อสู้เฉียดเป็นเฉียดตายนับครั้งไม่ถ้วนเท่านั้น ผ่านความลำบากอย่างมากมาย ผ่านการลับคมกับศัตรูที่แข็งแกร่งถึงจะสามารถเดินมาในทางเซียนได้ไกลขึ้น ดังนั้นเขาถึงได้ให้ฮวงเยียนเฉินมาร่วมต่อสู้ด้วยกันเพื่อฝึกฝนจิตใจและปณิธาน แต่ว่าเขากลับคิดไม่ถึงว่ากลับจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันอย่างนี้ขึ้นได้ เซียวเฮยไปหาทุตลาเฉียงเยี่ยและอ่าวซินเยี่ยนที่ได้รับบาดเจ็บหนักแล้วพากลับมา พวกนางทั้งสองเองก็ต่างหมดสติไป แต่ว่าร่างกายของพวกนางนั้นพิเศษ และการฝึกฝนยังแข็งแกร่งกว่าฮวงเยียนเฉินมากต่างก็ไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามของขั้นมังกรมัจฉาอย่างหลอมกระดูกกลายเป็นหยกแล้ว ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกนางจะได้รับบาดเจ็บหนักแต่ว่าแค่กินยารักษาอาการบาดเจ็บเข้าไปรวมกับใช้เวลารักษาก็จะสามารถกลับมาหายได้ดีเหมือนเดิม เข้าไปในโลกของม้วนภาพก่อน จางลั่วเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วรีบเอาภาพเทพพฤกษาฟ้าดินออกมาเขาเปิดโลกม้วนภาพและอุ้มฮวงเยียนเฉินเดินเข้าประตูไป เขามายังด้านล่างของต้นพฤกษาเทียมฟ้าแล้ววางนางลงไปที่พื้น ลิงซี่ของต้นพฤกษาเทียมฟ้าไม่แน่ว่าอาจจะมีผลต่อการรักษาการบาดเจ็บของนางได้บ้าง จางลั่วเฉินเช็ดรอยเลือดที่มุมปากของฮวงเยียนเฉินแล้วเอาขวดล้ำค่าเหลาอี้ออกมา เขาใช้มือข้างหนึ่งประคองไปที่หลังของนางและเปิดปากของนางออกจากนั้นก็เอามู่หลิงหงฉานเทเข้าไปในปากของนางอย่างช้าๆ จากนั้นจางลั่วเฉินก็ประคองฮวงเยียนเฉินให้นั่งตรงพางไปที่ด้านหลังของนาง ฝ่ามือทั้งสองก็ดันออกไปและโคจรปราณสีมังกรในไข่มุกมังกรภายในร่างของเขาให้เข้าไปในร่างของนาง ผ่านไปครึ่งวันเต็มๆที่หน้าผากของจางลั่วเฉินมีเม็ดเหงื่อผุดออกมาไม่หยุด แม้แต่สีหน้าของเขายังค่อยๆขาวซีดแต่ว่าอาการบาดเจ็บของฮวงเยียนเฉินกลับยังไม่ได้ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย ไม่จะเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้ จางลั่วเฉินส่ายหัวเขากัดฟันแน่นและบีบเค้นพลังในร่างต่อไป เขาไม่เพียงแต่จะส่งลมปราณเซียนเข้าไปในร่างของฮวงเยียนเฉินเท่านั้น แม้แต่ลมปราณของเขาเองก็แทบจะหมดเกลี้ยงแล้ว ร่างของเขาเซเหมือนกับจะล้มลงไปได้ทุกเมื่อ ต้องรู้ว่า ก่อนหน้านี้ที่สู้กับราชามังกรน้ำกระดูกนิลจางลั่วเฉินเองก็ได้รับบาดเจ็บไปไม่น้อยแล้วเขาได้แต่ต้องอาศัยลมปราณในร่างกับพลังเซียนมากดมันเอาไว้ ตอนนี้ลมปราณในร่างของเขา เขาส่งเข้าไปในร่างของฮวงเยียนเฉินทั้งหมดอาการบาดเจ็บของเขาก็ปะทุออกมาทันทีและสร้างความเสียหายกับร่างกายเขาทันที จางลั่วเฉินกระอักเลือดออกมา ความเจ็บปวดและความอ่อนแรงก็ส่งไปทั้งร่าง ใบหน้าของเขาขาวซีดราวกับกระดาษ ไม่มีเลือดเลยแม้แต่น้อย ร่างของเขาโงนเงียนและล้มลงไปทางด้านซ้าย ไม่ได้ ข้าจะล้มไม่ได้ ถ้าข้าล้มลงไปแล้วนางจะทำยังไง จางลั่วเฉินอาศัยปณิธานที่แข็งกล้า เขาใช้ฝ่ามือทั้งสองยันไปที่พื้น แล้วกัดฟันแน่น จากนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เมื่อกี้นี้ ตอนที่จางลั่วเฉินล้มลงไป เสี่ยวเฮยก็ได้ตรวจสอบอาการบาดเจ็บของฮวงเยียนเฉินดูแล้ว มันส่ายหัวแล้วกล่าวว่า บาดเจ็บหนักเกินไป ต่อให้มีหลิงซี่ของต้นพฤกษาเทียมฟ้าเข้ามาช่วยหล่อเลี้ยงร่าง นางก็ไม่มีทางจะมีชีวิตได้ถึงสามวันแน่ เซียวเฮยมองไปที่ใบหน้าของจางลั่วเฉินแล้วกล่าวเสริมอีกว่า แต่ว่าหากว่าสามารถหาต้นกำเนิดของปานส้นอู่เจอได้ ไม่แน่ว่าอาจจะสามารถช่วยชีวิตนางได้ก็ได้ นางฝึกฝนคัมภีร์เซียนส้นอู่ หากว่าได้หลอมรวมแหล่งกำเนิดปราณส้นอู่เข้าไป ก็จะสามารถทำให้ร่างเนื้อของนางมีพลังชีวิตขึ้นมาได้ ไม่ต้องให้เสี่ยวเฮยพูดอะไรมากอีก จางลั่วเฉินก็เข้าใจแล้วว่าไม่ว่ายังไง เขาจะต้องไปเอาต้นกำเนิดปราณส้นอู่มาให้ได้ ภายในสามวันนี้ แน่นอนว่าท้องของส้นอู่มีคลื่นเสียงที่น่ากลัวอย่างนี้ได้ นั่นก็หมายความว่า จะต้องมีผู้แข็งแกร่งระดับสุดยอดคนหนึ่งกำลังเอาต้นกำเนิดปราณส้นอู่อยู่ภายในนั้นแน่ ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่มีทางจะส่งเสียงออกมาเพื่อทำร้ายฮวงเยียนเฉิน อาวซินเยี่ยน และทุตลาเฉียงเยี่ยเพื่อขวางไม่ให้พวกนางไปยังท้องของส้นอู่แน่ อยากจะไปชิงเอาต้นกำเนิดส้นอู่มาจากผู้แข็งแกร่งคนนั้นให้ได้ จางลั่วเฉินก็ต้องฝึกฝนไปถึงขั้นมังกรมัจฉาให้ได้ซะก่อน ขั้นมังกรมัจฉา แววตาของจางลั่วเฉินเข้มขึ้น เขาเอาขวดล้ำค่าเหลาอี้ออกมา แล้วดื่มมู่หลิงหงฉานเข้าไป จากนั้นก็เริ่มรักษาอาการบาดเจ็บ หลังจากนั้นเขาก็เอาไข่มุกงูออกมาหนึ่งเม็ดแล้วใส่เข้าไปในปาก จากนั้นก็เริ่มโคจรลมปราณที่เบาบางในร่าง และหลอมรวมมันเพื่อเลื่อนไปขั้นมังกรมัจฉา จากอาการบาดเจ็บของเขาในตอนนี้ การเลื่อนไปขั้นมังกรมัจฉาถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายมาก แต่ว่าจางลั่วเฉินกลับไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว เพราะว่าเขาเหลือเวลาอีกไม่มาก ต่อให้อันตรายก็ต้องรักษาไปเลื่อนขั้นไป พอหลอมรวมไข่มุกงูเข้าไปแล้ว ลมปราณในทะเลปราณของจางลั่วเฉินก็เพิ่มมาจนเต็ม เพียงแต่ว่าลมปราณมหาศาลไหลเวียนไปมาในอาการบาดเจ็บภายในร่างของเขา เข้าไปสู่ชีพจรและอวัยวะภายใน ทำให้อาการบาดเจ็บของจางลั่วเฉินยิ่งหนักยิ่งขึ้นไปอีก จางลั่วเฉินมีเลือดไหลออกมาจากทางปาก แต่ว่าก็ยังเอาไข่มุกงูเม็ดที่สองใส่เข้าไปในปาก และเลื่อนขั้นไปยังขั้นมังกรมัจฉาต่อ ทั้งๆที่เขารู้ดีว่าทำอย่างนี้เขาจะบาดเจ็บยิ่งขึ้น แต่ว่าในใจก็ไม่ได้รู้สึกลังเลเลย ผ่านไปสองวันเต็มๆ จางลั่วเฉินหลอมรวมไข่มุกงูเข้าไปถึงสิบสามเม็ด ไอบร่างของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ร่างทั้งร่างมีลมปราณเข้ามาห่อหุ้มเอาไว้เป็นลูกบอลขนาดใหญ่ รัศมีเก้าจ้างหนึ่งอัน มองจากที่ไกลๆ ร่างของจางลั่วเฉินถูกลมปราณในร่างอัดเข้ามาจนเป็นรอยเลือดปีแตกเหมือนกับกระเบื้องเคลือบที่แตก หากว่าจางลั่วเฉินไม่สามารถเลื่อนขั้นไปได้ เขาก็อาจจะร่างระเบิดตายได้ทุกเมื่อ เวลาสองวันอ่าวซินเยี่ยนและทุตลาเฉียงเย่ก็ฟื้นขึ้นมาจากการรักษาของเซียวเฮย แน่นอนว่าพวกนางรู้ดีว่าทำไมจางลั่วเฉินถึงได้พยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อเลื่อนขั้นให้ได้อย่างนี้และก็รู้ว่าอาการบาดเจ็บของฮงเยียนเฉินนั้นหนักมาก และอาจจะไม่สามารถมีชีวิตรอดผ่านวันนี้ไปได้ด้วย อ่าวซินเยี่ยนไม่มีกระจิตกระใจจะรักษาอาการบาดเจ็บอีกมือทั้งสองกำชายเสื้อแน่นนางกังวลว่าอาการบาดเจ็บของจางลั่วเฉินจะเลวร้ายลง และตอนที่เลื่อนขั้นอาจจะเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันขึ้น ถึงแม้ว่าอ่าวซินเยี่ยนจะหวังอย่างมากว่าให้จางลั่วเฉินรักร่างกายของตัวเองมากกว่านี้ไม่ต้องพยายามดิ้นรนขนาดนี้อยากจะให้เขารักษาการบาดเจ็บก่อนแล้วค่อยเลื่อนขั้น แต่ว่าไม่พูดไม่ได้ว่าก็เพราะว่าไอวิเศษสายนั้นบนร่างของจางลั่วเฉินสายนั้น ที่ทำให้อ่าวซินเยี่ยนเคารพนับถือและยินดีเรียกเขาว่าเป็นหัวหน้าอย่างเต็มใจและยอมฟังคำสั่งของเขา ในใจของนางยังมีอารมณ์บางอย่างที่แม้แต่นางเองก็ยังไม่รู้ตัวต่อจางลั่วเฉินอีกด้วย แม้แต่ทุตราเฉียงเย่ที่ไม่ชอบใจในตัวของจางลั่วเฉินมาตลอด ตอนนี้ในแววตาของนางยังมีประกายและนับถือเสน่ห์ในตัวของจางลั่วเฉินขึ้นมา ผู้ชายที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงความดุดันและแข็งแกร่งต่อหน้าผู้ที่อ่อนแอกว่าแต่ว่าในตอนที่ต้องการเขา เขาจะต้องสามารถมีความรับผิดชอบและรับภาระนั้นเอาไว้ได้กระทั่งยอมที่จะท้าทายและไปเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อปกป้องคุ้มครองคนที่ตัวเองต้องการจะปกป้อง ตุ้มทันใดนั้นลมปราณบนผิวของจางลั่วเฉินก็ระเบิดออก แล้วกลายเป็นปราณหลายสายพุ่งเข้าไปที่หน้าผากของเขาไม่หยุด ตอนนี้เองที่จางลั่วเฉินสามารถเลื่อนไปสู่ขั้นที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาได้และไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่งของขั้นมรรคมัจฉาอย่างกำหนดลมหายใจได้ ขั้นกำหนดลมหายใจที่ว่าก็คือควบคุมลมหายใจให้เป็นหนึ่งทำให้จิตใจสงบสามารถกลืนกินหลิงซี่ฟ้าดินมาเป็นอาหารได้ ไปถึงขั้นไม่ต้องกินอาหารก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ มาถึงขั้นนี้ต่อให้ไม่กินไม่ดื่มอะไรหนึ่งปีก็ยังไม่อดตาย ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว จางลั่วเฉินเปิดตาขึ้นและสูดลมหายใจเข้าลึกๆหลิงซี่ในรอบๆรัศมีสิบลี้ก็ถูกเขาดูดกลืนเข้ามาในร่างจนเกลี้ยงและเก็บอยู่ในทะเลปราณ พอมาถึงขั้นนี้แล้วการดูดกลืนหลิงซี่ฟ้าดินของเขาก็รวดเร็วขึ้นมากลมปราณไม่ได้โคจรอยู่ในชีพจรภายในร่างกายตลอดเวลาแต่ว่าอยู่รอบๆร่างเขาไม่ต้องกังวลอีกว่าลมปราณจะหมดลง จางลั่วเฉินลุกขึ้นยืนและไปข้างกายฮวงเยียนเฉินเขาก้มตัวลงไปใช้มือกดที่ข้อมือของนางเพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บของนางดู ไม่นานเขาก็เก็บมือกลับมาและกล่าวอย่างนุ่มนวลว่า รอข้ากลับมานะ <coughs> พูดออกมาได้ประโยคเดียวก็ไปกระตุ้นอาการบาดเจ็บในร่างของเขาเขาไอออกมาแล้วใช้นิ้วเช็ดไปที่มุมปากเช็ดเลือดที่ออกมาให้หายไป หัวหน้าข้าจะไปเอาต้นกำเนิดปานสนุกกับท่าน อาวซินเยี่ยนลุกขึ้นยืนแล้วเดินเข้ามา จางลั่วเฉินจ้องไปที่นางแล้วกล่าวว่า เจ้าอยู่รักษาการบาดเจ็บที่นี่เรื่องนี้ข้าจัดการเอง <coughs> จางลั่วเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆกดอาการบาดเจ็บในร่างลงไปเขาเปิดประตูมิติและเดินออกไปจากโลกของม้วนภาพ ในโลกของม้วนภาพผ่านไปแล้วถึงสองวันแต่ว่า เวลาข้างนอกเพิ่งจะผ่านไปแค่สองชั่วยามเท่านั้น จางลั่วเฉินกำหมัดแน่นและกล่าวว่า มีเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วยามข้าจะต้องชิงเอาต้นกำเนิดปราณส้นอู่มาให้ได้ จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ จางลั่วเฉินยืดอกขึ้นพยายามยืนให้ตรงเขาลากกระบี่โบราณเฉินหยวนและเดินไปที่ท้องของส้นอู่ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม <coughs> ตอนที่บรรยายความรู้สึกของของของอ่าวซินเยี่ยนกับทุตราเฉียงเยี่ยนี่ผมรู้สึกแบบตื้นตันอะแบบพี่จางของเรานี่หล่อมากๆอะแบบคืออินอะ <laughs> อยากจะเป็นพี่จางเหลือเกินสาวๆห้อมล้อม แล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันว่า พี่จางลั่วเฉินของเราเข้าไปจะเจอกับอะไร มีอันตรายอะไรซ่อนอยู่ข้างใน และพี่จางของเราจะหาต้นกำเนิดเซียนซุนอู่มาให้ได้หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันในตอนหน้านะครับผมไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ